สวัสดีครับ ชื่อนิรวิทย์ธนวงศ์นะครับ เป็น sales consult อยู่ที่ Bangkok Smart Clinic ครับ เหตุผลที่เลือกทำงานที่นี่นะครับ ก็คือเดินทางสะดวกสบายครับ ก็คือเดินทางได้ทั้ง BTS แล้วก็ MRT นะครับ ถ้าเป็น BTS ก็คือ BTS ศาลาแดงนะครับ แล้วก็ MRT สีลมครับ แล้วก็เหตุผลอีกอย่างหนึงที่เลือกทำงานที่นี่ก็คือเวลาทำงานนะครับ ก็คือเข้า สิบเอ็ด โมงเลิก สอง ทุ่มครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของตัวเองด้วยครับ บรรยากาศที่นี่นะครับก็คือคลินิกอะครับเมื่อเดินเข้ามาแล้วจะทำให้รู้สึกสบายอะครับแล้วก็รู้สึกอบอุ่นครับบรรยากาศในคลินิกก็คือดีครับพนักงานก็คือดูแลต้อนรับเหมือนพี่น้องแน่นอนครับ ก็คือจุดเด่นของคลินิกเรานะครับ ก็คือเป็นพนักงานชายล้วนนะครับ ก็คือจะเหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะครับ ที่มาทำหัตถการแล้วเกิดความเคอะเขินอย่างเงี้ยครับถ้ามาทำที่นี่มั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีการเคอะเขินแน่นอนครับ แล้วก็ทางคลินิกของเรานะครับ มีหัตถการที่ครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเลเซอร์กำจัดขนเลเซอร์ปรับสีผิวฟิลเลอร์โบท็อกนะครับแล้วก็โปรแกรม shock wave สำหรับฟื้นฟูน้องชาย แล้วก็ shock wave ออฟฟิศซินโดรมและหัตถการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งหากคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยหรือสอบถามในช่องทางโซเชียลมีเดียของทางคลินิกได้ทุกช่องทางเลยนะครับ Bangkok Smart Clinic นะครับ ยินดีให้บริการทุกคนครับ